สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MattSimpleAudio นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวหูฟังนะครับ อีกตัวหนึ่งจากทาง Ziigaat เนาะก็คือเจ้าตัว Ziigaat Doscinco นั่นเองนะครับ ก็ เดี๋ยวขออนุญาตพันหูฟังแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เพิ่งก่อนจะถ่ายคลิปผมเพิ่งเอาไป ลองเล่นเกมมานะครับ ก็ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์การรีวิวนะครับ เจ้าตัว Doscinco เนาะว่า หลังจากที่ได้ลองใช้งานมาเนี่ยประสบการณ์การใช้งานของผมเป็นยังไงบ้าง มีข้อดีข้อเสียตรงไหน แล้วก็เสียงเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันทั้งหมดเลยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่จะไปเริ่มคลิปรีวิว ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากไปกดติดตามด้วยนะครับ มันจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปมากๆเลยนะครับ แล้วก็ยังจะช่วยผมให้เข้าโปรแกรม Affiliate ของ Shopping Platform ต่างๆนะครับ เพื่อที่จะได้ขอสินค้ามารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันเยอะๆด้วยนะครับเนาะก็มาเริ่มคลิปรีวิวกันเลยดีกว่านะครับว่า เจ้า Doscinco เนี่ยเป็นยังไง เอาจากหน้าตาของน้องเขาก่อนเลยละกัน อันนี้คือหน้าตาของน้องเขานะครับ เดี๋ยวจะให้ดู faceplate ของน้องเขานะครับ เนาะมันมีความ เหมือนกับกาแล็กซี่เล็กๆนะครับ คือตัว background ของน้องเขาเนี่ยมันจะเป็นเหมือน สีฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินนะครับ เป็นน้ำเงินเลยแหละขอโทษทีนะครับ เห็นไหมมันจะเป็นจุดๆ dot ๆเหมือนในกาแล็กซี่อะครับนะ แล้วก็ไอตัวที่มันเป็นจุดๆเนี่ยมันเหมือน ไอพวกเรียกว่าอะไรอะไอพวกเพชรสีๆที่เขาฝังไว้ในผาครับเนาะเหมือนอย่างนั้นเลยนะ เหมือนจริงๆนะ แต่ว่า โดยรวมพอมันเอามาผสมกับ background ที่มันเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็เหมือนกาแล็กซี่อย่างเนี้ยไอตัวเพชรเนี่ยมันเหมือนถูกไฮไลท์ขึ้นมานะครับเนาะแล้วมันก็เนี่ยมองไกลๆมันก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ ซึ่งส่วนตัวคิดว่า มันสวยดีนะครับเนาะก็แล้วแต่คนชอบนะครับ มันก็จะเป็นเพชรหลายๆสีอย่างเงี้ยนะครับเนาะ ก็เหมือนเรื่องอะไรนะ เห็นแล้วนึกถึง Toy Story เนาะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่ว่าเห็นแล้วนึกถึง Toy Story ดีนะครับเนาะก็ เป็นลายที่ ถามว่าเรียบไหมก็ไม่เรียบ แล้วก็อาจจะมีความสะดุดตาเล็กๆ น้อยๆนะครับ ก็ แล้วแต่คนชอบนะครับ แล้วก็เรื่องของสายเนี่ย เป็นสายที่ดีมากนะครับ เอาจาก feeling ของสายก่อนนะ มันคือสายที่แบบดีอะนะครับ ของตัวนี้ที่ผมได้มาเนี่ยเป็น Terminal 3.5 นะครับ คือด้วยความที่น้องเขาเป็นสายถักอะความ mobility ของน้องเขามันจะเยอะมาก ความ เนี่ยมันสามารถหักตามมุมได้นะครับเนาะก็คือดี แล้วก็สายมันจะไม่ใช่สายแบบสายเส้นตรงที่มันจะดีดอะไรเงี้ยนะครับ เพราะพอที่น้องเขาเป็นสายถักเนี่ย การที่จะพันให้น้องเขาอยู่กับที่เนี่ยมันเป็น เรื่องที่ง่ายมาก แล้วก็จะหาได้ยากมากๆนะครับ ในตัวสายที่มันเป็นสายถักเนี่ยที่มันจะ ดิ้นหรือว่าดื้อนะครับ เนี่ย คือตัวน้องเขาเรียกได้ว่าแทบจะไม่มี memory เลยนะครับ คือมันสามารถจับงอได้ตามใจชอบเลยนะครับ ก็อันนี้จะเป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆนะครับ แล้วก็ต่อมาคือเรื่องของตัว body น้องเขาเนาะ body น้องเขาเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็คือถ้ามองดีๆเนี่ยมันจะเห็นตัวเครื่องในน้องเขานะครับเนาะมันคือพลาสติกที่อย่างตัว Lush ที่ผมรีวิวไปผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นแบบนี้ไหมนะ แต่ว่าเนี่ยอย่างตัว Doscinco เนี่ยคือมันจะมีความมืดนะ คือถ้าไม่สังเกตก็คือมองไม่เห็นเลยเนี่ยถ้าอยู่อย่างเงี้ยก็คือมองไม่ค่อยเห็นเลยนะครับ แต่พอมันโดนไฟแล้วลองมองชัดๆเนี่ยคือมันจะเห็นเครื่องในน้องเขาเลยเนาะ ก็เป็นอะไรที่เจ๋งดีนะครับ แต่ว่าที่ไม่เจ๋งเลยก็คือ <laughs> การสวมใส่เนาะ น้องเขารู้สึกว่าตัวน้องเขาอ่ะมันค่อนข้างดันหูผมนะครับ เปลี่ยนจุกแล้วด้วยนะ ลองทั้งจุกสต็อกของน้องเขาแล้วก็ไปลองจุกของตัวเองด้วยเนี่ย ก็ยังรู้สึกว่าดันหูเนื่องจากว่าตัวน้องเขาเนี่ยค่อนข้างมี เรียกว่าอะไรตรงนี้ nozzle เนาะ ตัว nozzle ของน้องเขาเนี่ยค่อนข้างยาวนะครับ แล้วก็ตัว body ของน้องเขาเนี่ยค่อนข้างใหญ่ ด้วยความที่น้องเขาเป็น2 Dynamic 3 BA เนาะ ถ้าผมจำไม่ผิด เพราะฉะนั้นตัวน้องเขาก็จะใหญ่พอสมควร แล้วด้วยความที่ nozzle ของน้องเขามันยาวอีกเนี่ย มันทำให้การสวมใส่เนี่ยค่อนข้างเป็นไปด้วยความลำบากนะครับ ก็อันนี้ถามว่าติไหมก็อาจจะเป็นแค่หูผมด้วยนะครับ หูเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆใส่ได้ก็โชคดีไปนะครับ มันทำให้นึกถึงไอตัว Truthear X Clinical Project Red เนาะ อันนั้นก็จะเป็นหูฟังอีกตัวหนึ่งที่แบบถ้าฟิตเพื่อนๆไม่ได้มีปัญหาเพื่อนๆก็จะรักไปเลย หรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่รักมันก็จะแบบเต็มไปด้วยความลำบากในการใส่ก็ประมาณนั้นนะครับ feel เดียวกัน feel เดียวกัน แต่ว่าพอที่หลังจากที่สามารถใส่ให้มันลงล็อกได้กับหูเราแล้วเนี่ย ความสบายในการสวมใส่ต้องบอกว่าให้มิดนะครับเนาะไม่ได้ดีไม่ได้แย่นะครับ พอมันล็อกกับที่แล้วมันก็ยังจะมีความกงเกงกงเกงนิดหน่อยนะครับ มันจะมีความโยกได้นิดหน่อย <laughs> ในหูเรานะครับ มันจะไม่ได้แบบฟิตพอดีเป๊ะขนาดนั้นนะครับสำหรับหูผม โอเคเนาะก็โดยรวมถามว่า build quality เป็นยังไงต้องบอกว่าค่อนข้าง firm เลยนะครับเนาะไม่มีความกิงกองเลย แล้วก็ fit and comfort อย่างที่บอกไปแล้วแต่หูคนนะครับ แต่สำหรับหูผมถือว่าใส่ได้มิดๆนะครับ ถามว่าฟิตดีไหมก็ 6 เต็ม 10 แล้วกัน แล้วก็ความสบายก็ 6 เต็ม 10 เหมือนกันนะครับ ก็จะไม่ได้ใส่สบายขนาดนั้นสำหรับหูผม ต่อมาไปที่เรื่องเสียงกันดีกว่านะครับ เรื่องเสียงของน้องเขาเนี่ย นี่เลย นี่เลยให้ 2 นิ้วโป้ง ก็มีทั้ง 2 นิ้วโป้ง แล้วก็มีทั้งนิ้วโป้งกลางอย่างนี้นะครับ ก็มาเริ่มที่เบสกันก่อนเลยดีกว่า ตัวเบสของน้องเขาเนี่ยมีมวลกับ Impact ที่ มัน จะว่ากำลังดีก็ได้นะครับสำหรับมวลนี่คือแบบกำลังพอดีเลยฟัง track เพลงได้ทุก track เลยนะครับเป็นเบสที่ถูกจูนมาในเรียกว่าระดับที่มันแบบกลมกล่อมจน เรียกว่าฟินเลยก็ได้นะครับมันไม่ได้เยอะหรือว่าน้อยเกินไปมันอยู่ตรงคำว่าพอดีเลยนะครับแต่ว่า Impact เนี่ย ส่วนตัวรู้สึกว่า Impact ของน้องเขาก็ดีนะแต่ว่าตอนที่ผมไปฟังเนี่ยผมรู้สึกว่าครั้งแรกที่ฟังเลยนะรู้สึกว่า Impact มันน้อย นะครับ ก็เลยลองฟังใหม่ฟังซ้ำๆไปเรื่อยๆแล้วก็โซนตัวเองออกจากย่านเสียงอื่นเลยนะฟังแค่เบสกับเสียงช่วงล่างเนี่ย ก็ฟังไปก็ มันมี Impact แต่ว่ารู้สึกว่า Impact มันไม่ได้เข้าหน้าตรงๆเก็ตไหมทุกคน คือเหมือนกับว่า มันไม่ได้ฮิตเข้าตรงๆฮิตเข้าจังๆเหมือนมันฮิตเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไปข้างหลังหัวผมแทนเข้าใจไหมตอนที่ฟังแล้วตอนที่ลูกเบสมันฮิตเข้ามามันไม่ได้เข้ากลางหน้านะครับทุกคนมันจะเป็นความรู้สึกที่เหมือนมันโดนเลี่ยงมากกว่าไม่ให้มันเข้ามาจังๆนะครับก็อันนี้ก็น่าจะเป็นอยู่ที่เรื่องของการ tuning เสียงของเขาแหละนะครับว่าเขาตั้งใจจูนมาให้เป็นแบบนี้นะครับซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมไม่ค่อยชอบแนวอย่างนี้เท่าไหร่ถามว่าเคยเจอไหมก็เคยเจอหูฟังที่การ tuning เป็นอย่างนี้เหมือนกันที่ไม่ได้จูนเบสให้มันมี Impact ที่เข้ามาตรงๆอย่างนี้นะครับก็ ส่วนตัวไม่ใช่ big fan สำหรับการจูนเบสอย่างนี้นะครับแต่ว่าถามว่า มี Impact ไหมต้องตอบว่ามีนะแต่ว่ามันไม่ได้เข้าตรงๆนะครับ แล้วก็เรื่องของ detail รายละเอียดของเบสเนี่ยต้องบอกว่าตัวนี้ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับใครที่ชอบฟังรายละเอียด detail ของเบสเนี่ยตัวนี้ทำออกมาได้ดี ส่วนตัวติดอยู่แค่เรื่องของImpact เนาะที่มันเข้าไม่ตรงหน้านะครับ ที่เหลือดีหมดเลย คือเป็นเบสที่เรียกว่าดีมากๆเลยนะครับเนาะ ในหูฟังที่ผมเคยรีวิวมาทั้งหมดเนี่ยตัวนี้คืออยู่อันดับต้นๆเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปคือเรื่องของเสียงร้องนะครับเสียงร้องตัวนี้อีกเช่นเคยนะครับเป็นหูฟังที่เสียงร้องจะอยู่ข้างหน้าสุดแล้วก็เป็นเสียงร้องที่ เรียกว่ามีความเป็นธรรมชาติแล้วก็ใสนะครับ ไอ้ธรรมชาตินี้คือมันไม่ติดอุ่นแล้วมันก็ไม่แบบเหมือนโดนปรุงแต่งเข้าไปนะครับเนาะเพราะฉะนั้นตอนที่ฟังเสียงร้องเนี่ยมันจะเป็นเรียกว่า <laughs> มันจะเป็นความฟินมากๆเลยในการฟังเสียงร้องในตัว Doscinco เนาะคือเสียงร้องทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเนี่ย มันมีโน้ต weight ที่กำลังดีแล้วมันมีความใสกับ energy ที่กำลังพอดีกำลังได้ทั้งความสนุกแล้วก็ได้ทั้งอรรถรสนะครับแล้วก็ยังมี detail ต่างๆเนี่ย micro detail ของเสียงเนี่ยที่ทำออกมาได้ดีมากๆอีกด้วยนะครับ แล้วก็ Treble นะครับ ชมมาตลอดเลยนะครับ ชมมาตลอดตั้งแต่เบสจนถึง mid Treble ก็จะชมอีกเช่นเคยนะครับ เป็นหูฟังที่เรียกได้ว่ามีข้อติแค่ไอเบสนั่นแหละนะครับสำหรับส่วนตัวผมนะ ผม spoil ไว้เลยว่าทุกอย่างดีหมดยกเว้นไอเบสนั่นที่มัน Impact ไม่เข้าหน้านะครับ Treble ต้องบอกว่าเป็น Treble ที่เรียกว่าเป็น Treble ที่ผมใฝ่ฝันใฝ่หาอยากจะให้หูฟังทุกตัวเป็น Treble อย่างนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าหูฟังตัวนี้มันเป็น Treble ที่นุ่มละมุนนะครับ แล้วก็เป็น Treble ที่เรียกว่ามีความ sparkle แล้วก็มี energy ที่กำลังดีนะครับ คือหูฟังตัวนี้เป็นหูฟังที่ถูกจูนมาได้แบบทุกย่านเสียงมีความพอดีแล้วก็มีความลงตัวของมันโดยที่มันไม่มากหรือไม่น้อยเกินไปนะครับ แล้วพอเอา 3 ก้อนนี้มันมารวมกันเนี่ย มันกลายเป็นหูฟังที่มีความสมดุลแล้วก็เหมาะสำหรับคนฟังทุกๆประเภทเลยก็ว่าได้นะครับ อย่างที่บอกครับ Treble มีความใสมีความเป็นประกายนะครับ แล้วก็มี energy ที่แบบกำลังดีนะครับ แล้วก็เรื่องของความเสียดหูนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเลยเป็น Treble ที่นุ่มนวลแล้วก็ smooth มากๆเลยนะครับเนาะก็เรื่องของ detail ของ Treble เนี่ยอาจจะไม่ใช่หูฟังที่ถูกสร้างมาเพื่อที่จะเป็น King of Detail หรือว่าเป็นหูฟังที่สามารถฟัง detail ได้ทุก track เพลงจริงๆนะครับ แต่ว่าคือ detail มันอ่ะก็มีนะ แต่ว่าไม่ได้แบบเยอะขนาดนั้นนะครับเนาะต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็เรื่องของเวทีเสียงเนี่ย รู้สึกว่าเป็นหูฟังที่ค่อนข้างมีเวทีเสียงที่กว้างนะครับ ใช้คำว่าโปร่งดีกว่า คือเรื่องการจัดวางเครื่องดนตรีเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันกว้างขนาดนั้น แต่ว่ามันมีความรู้สึกที่ว่ามันโปร่งสบายแล้วก็ไม่อึดอัดอยู่ในนั้นนะครับ แล้วก็เรื่องของการแยกฝีเท้าการเล่นเกมเอฟเฟกในเกมเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งไปเล่นมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ Call of Duty ก่อนที่จะมาถ่ายคลิปรีวิวนี้ให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ เรื่องการแยกฝีเท้านี่ก็ทำออกมาได้ดีนะครับ ใกล้ไกลซ้ายขวาหน้าหลังอยู่ชั้นบนอยู่ชั้นล่างอย่างเงี้ยรู้สึกได้นะครับ คือไอ้ที่มันจะโดดเด่นเลยคือซ้ายขวาใกล้ไกลนะครับ ไอ้ข้างบนกับข้างล่างเนี่ยยังรู้สึกว่าเฉยๆอยู่นะ แล้วก็เรื่องของความเป็นมิติในตัวเพลงแล้วก็การเล่นเกมเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกเสียงเอฟเฟกในเกมนะครับ เสียงไม่เอื้อลิ้นพันแหละ เสียงเอฟเฟกในเกมเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้น่าเล่นมากๆเลยนะครับ ก็อันนี้จะเป็นประสบการณ์การใช้งานของผมนะครับ โดยรวมก็ถือว่าเป็นหูฟังที่ทำออกมาได้สมดุลลงตัวนะครับ แล้วก็เป็นหูฟังอีกตัวหนึ่งที่ผมต้องบอกว่ามันมีเสน่ห์มากเลยนะ เสียงของมันเนี่ย คือมันให้ความพอดีแล้วก็ด้วยความพอดีของมันอะแต่ว่า มันไม่น่าเบื่อนะครับ แนวเสียงของหูฟังตัวนี้คือมันไม่น่าเบื่อ แต่ว่ามันมีความลงตัวนะครับ คือหูฟังบางตัวที่เขาสามารถทำให้มันลงตัวออกมาได้เนี่ย มันกลายเป็นว่ามันอีกมุมหนึ่งของคมเนี่ยคือมันจะทำให้หูฟังมันน่าเบื่อเนาะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆเลย ก็คือหูฟังมีความสมดุลแล้วก็ไม่น่าเบื่อด้วยนั่นเองนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ คลิปรีวิวของผมคลิปนี้ ใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมไปกดไลค์นะครับ แล้วก็กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ Squiglink ไว้ให้นะครับ เผื่อใครอยากจะดูกราฟนะครับ แล้วก็ถ้ามี Shopee เดี๋ยวผมจะแปะ Shopee ไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามนะครับ Instagram ส่วนตัวของผม หรือว่า Instagram ช่องนะครับ เผื่อมี เกมต่างๆให้เล่นนะครับ ก็จะโพสต์ลงไปในนั้นเนาะ แล้วก็ใครอยากรู้นะครับผมเป็นคนยังไงก็ไป follow IG ส่วนตัวผมนะครับเนาะ ใครอยากรู้จักก็พิมพ์คอมเมนต์ทักมาได้นะครับ ทักส่วนตัวมาได้ผมคุยได้ไม่กัดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบตัวลงเป็นเพียงเท่านี้นะครับ เป็นเพียงเท่านี้ แปลกๆแล้ว ขอจบตัวลงเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะ อันนี้สำคัญมากนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย